สวัสดีครับผมชื่อนายศรัณยู ภัทรดำเนินสุขวันนี้จะมาอ่านวงจรไดชาร์จครับ เมื่อสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านฟิวส์ สิบ แอมป์เกต กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ สิบเก้า จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีเขียวผ่านปลั๊กต่อ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีเขียว ผ่านปลั๊ก A ขั้วที่สอง เข้าไปยังขั้ว ไอ จี ของ ไอ ซี Regulator ขั้ว ไอ จี เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่ในช่องเสียบฝาท้ายของ Alternator ขั้ว ไอ จี เป็นขั้วที่ต่อมาจากสวิตช์กุญแจเพื่อที่จะนำกระแสไฟฟ้าเข้ามาเลี้ยงในวงจร ไอ ซี เมื่อสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่งที่กระแสไฟฟ้าไหลผ่านฟิวส์ สิบ แอมป์เกต เอ็ม อี ที กระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านปลั๊ก ซี เอ็ม ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีดำผ่านปลั๊กต่อ A ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยัง Combination Meter จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านปลั๊ก B ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีน้ำเงินผ่านปลั๊กต่อ เอ ดี สาม ขั้วที่สิบห้า จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟ เส้นสีน้ำเงินผ่านปลั๊กต่อ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่สี่ จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นน้ำเงินผ่าน ปลั๊ก A ขั้วที่สี่ จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังขั้ว L ของ ไอ ซี Regulator ขั้ว L เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่ในช่องเสียบฝาท้ายของ Alternator ขั้ว L เป็นขั้วที่ต่อมาจาก ไฟแสดงการชาร์จที่หน้าปัด ไฟบวกจากแบตเตอรี่จะไหลเข้าไปยังฟิวส์ หกสิบ แอมป์เกต จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยัง ปลั๊ก B ขั้วที่สอง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังสายไฟเส้นสีขาว ผ่านปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านฟิวส์ เจ็ดจุดห้า แอมป์ เอ แอล ที จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาว ผ่านปลั๊กต่อ ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ห้า จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาว ผ่านปลั๊ก A ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังขั้ว S ของ ไอ ซี Regulator ขั้ว S เป็นขั้วที่ติดตั้งอยู่ในช่องเสียบฝาท้ายของ Alternator ขั้ว S เป็นขั้วที่ต่อมาจากแบตเตอรี่ เพื่อที่จะจับ ประจุการใช้ไฟ ไอ ซี จากนั้นกระแสไฟฟ้าจาก ไอ ซี Regulator จะไหลเข้าไปยังขั้ว B ของ ไอ ซี Regulator จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยัง ขั้ว B ของ Alternator จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังสายไฟเส้นสีดำผ่าน ปลั๊ก A ปลั๊ก C ขั้วที่หนึ่ง จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านไปยังฟิวส์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์ เอ แอล ที จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยัง แบตเตอรี่ ขั้ว B เป็นขั้วที่ กระแสไฟฟ้าจะจ่ายไฟจากการผลิตของ Alternator เข้าไปยังแบตเตอรี่ จากนั้นกระแสไฟฟ้าใน ไอ ซี Regulator จะไหลเข้าไปยังขั้ว M ของ ไอ ซี Regulator จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังปลั๊ก A ขั้วที่สาม จากนั้นกระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าไปยังสายไฟเส้นชมพูเข้าไปยังขั้วที่ห้าสิบของกล่อง อี ซี ยู ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ